เมืองไทยของเราได้ใช้ประโยชน์จากสายน้ำตามธรรมชาติในรูปแบบการสร้างเขื่อนกักเก็บน้ำขนาดต่างๆ ด้วยเป้าหมายสำคัญคือระบบชลประทาน เพื่อหล่อเลี้ยงพื้นที่เกษตรกรรมที่กระจายอยู่ทั่วไปในประเทศ โดยมีผลพลอยได้ที่คุ้มค่าคือการชะลออุทกภัยกับการผลิตกระแสไฟฟ้า ขณะที่สปป.ลาวซึ่งมีลักษณะภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นภูเขาและไม่เหมาะต่อการเกษตรกรรม แต่มีลำน้ำธรรมชาติหลายสายรวมทั้งแม่น้ำนานาชาติคือแม่น้ำโขงไหลผ่าน จึงกำหนดวิสัยทัศน์ในการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำให้เกิดประโยชน์ด้านการผลิตกระแสไฟฟ้าจากโครงการเขื่อนกว่า หนึ่งร้อย แห่งเพื่อเดินหน้าสู่เป้าหมายแบตเตอรี่แห่งเอเชีย โดยมีประเทศไทยเป็นหนึ่งในลูกค้าสำคัญ รัฐบาลไทยได้กำหนดปริมาณการรับซื้อไฟฟ้าจำนวน เจ็ดพัน เมกะวัตต์จากโรงไฟฟ้าพลังน้ำหลายแห่งที่ได้รับสัมปทานจากสปป.ลาวในการพัฒนาและบริหารจัดการทรัพยากรน้ำเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าในบรรดาผู้ได้รับสัมปทานคือบริษัทไฟฟ้าน้ำงึมสองเป็นกิจการในเครือของบริษัท ซี เค Power จำกัดมหาชนได้สร้างเกียรติประวัติโดยมีผลงานดีเด่นด้านการก่อสร้างที่ได้มาตรฐานสากลเป็นผลให้ได้รับเหรียญชัยแรงงานและประกาศนียบัตรจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานและบ่อแร่ สปป.ลาว เมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยังสะท้อนถึงความใส่ใจของสปป.ลาว ที่มีต่องานก่อสร้างเขื่อนไฟฟ้าพลังน้ำให้ถึงพร้อมด้วยมาตรฐานบรรลุผลสำเร็จในผลผลิตของการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำและนำมาซึ่งรายได้จากการจำหน่ายกระแสไฟฟ้าให้ประเทศเพื่อนบ้านรวมทั้งประเทศไทยในแต่ละปี ติดตามรายงานพิเศษน้ำมีค่าอย่ามองข้ามได้เป็นประจำที่นี่เวลาเดียวกันนี้